บันทึกของวันที่ สองจุดเก้า ในวันนี้กูได้มาอยู่ที่ทะเลแล้ว โอ้ในไงแม่กู อืม นี่ไงสายทะเล แล้วก็นี่ทะเลด้วย <laughs> โอ้ ให้ตายสิ ถ้าน้ำขึ้นสูงขึ้นมาชิบหายเลย เออ หืม แม่ เป็นไงบ้างทะเลเค็มไหม สนุกไหม อย่าสาดมาใส่โทรศัพท์กูนะเว้ย
เฮ้ยภูมิพูดไม่ดีเลยกับน้องอ่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละภูมิภูมิยืนอยู่ตรงนั้น
ทำไมเหรอ
เอา
ถ่ายมาถ่ายกลับอ่ะ กระโต
ภูมิหันหน้ามาหาแม่ก่อน
ไม่ เออ ลมทะเลนี่มันช่างเย็นซะเหลือเกิน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูก็ได้ออกมาเล่นทะเลละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะฮะ